สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่ร้านพิซซ่าคอมพานีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ตากล้องได้สั่งพิซซ่าไปแล้วแต่ตอนนี้รออยู่
ครับผมวันนี้น้องพีอยากกินพิซซ่านะครับเราก็เลยมาซื้อพิซซ่านะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสันนะครับผม
ใช่ อันนี้ผมซื้อสีมา124สี
แล้ววันนี้เราก็พาน้องพีนะครับมาซื้อสีมาสเตอร์อาร์ตนะครับผม124สีนะครับผมเพราะว่าสีที่น้องพีระบายเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วเนาะพีเนาะ
ใช่ใช่
วันนี้เราก็อยู่ในร้านนะครับผมนี่บรรยากาศก็
มีรูปภาพมีอะไรเยอะด้วย
สวยงามนะครับ มีรูปภาพสวยงามเลยน้องพีจะเดินดูไหมจะเดินดูร้านไหม
สีสวย ไปดีกว่าแค่นี้ก็สวยแล้ว
ไม่ดีกว่าเนาะ
สีก็สวยมากเลยนะ
นี่คือสีมาสเตอร์อาร์ตนะครับผมที่น้องพีนะครับซื้อมาอันนี้เราซื้อมาในราคาถึง 1,000 บาทเลยนะครับผม <laughs> โอ้โหแพงมากเลยนะครับผมซื้อสีนะครับ แล้วเราก็มีปากกานี้ด้วยเนาะทีเนาะ
ใช่
ไหนขอดูปากกาหน่อยสิ
ปากกาก็อยู่ในถุงที่เราไป
นี่
ปากกาสีทอง
อันนี้คือปากกาสีทองนะครับอันนี้เป็นปากกาสำหรับที่เราจะเอาไว้สำหรับเซ็นลายเซ็นของน้องพีนะครับผม เวลาที่เราวาดรูปเสร็จแล้วเนาะ
ใช่
ศิลปินก็ต้องมีปากกาเป็นของตัวเองเนาะพี่เนาะอันนี้เป็นปากกาสีทองเลยนะครับผม
ใช่
แท่งหนึ่งก็77 บาทอันนี้เราซื้อที่ร้าน B2N นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย บรรยากาศดีมากเลยเนาะ